สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่มออุบลพามาที่วัดผาสุการามนะครับ มาเบิงเฮ็ดเทียนขนาดใหญ่นะครับเทียนประเภทแกะสลักนะครับสวยงามหลาย มาเบิงพญาเทียนนะครับอ่ารู้สึกว่าคึกคักนะครับใกล้งานแห่เทียนแล้วเดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์นะครับคณะศิลปประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาจึงวิมุตติพันธ์สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เพิ่น
ว่าจะให้ผ้าผ้ายางเบิงแนบรรยากาศเนาะรู้สึกว่าวัดผาสุการามคึกคักมื้อนี้บ่แม่นเฉพาะเพิ่นเฮ็ดเทียนนะครับยังมีโครงการโครงการที่มอบนได้เฮ็ดขึ้นมานำ
แม่นแม่นค่ะโครงการพลิกชีวิตคืนชีวาสร้างคุณค่าเมืองวารินค่ะ
คือจั่งใดครับเฮาต้องการ
โอ้ก็ เป็นเฮาเหมือนกับว่าเฮาจะเอาทุนทางวัฒนธรรมทุกอย่างของวาริน
อืม
แล้วก็เอามารวมกันแล้วก็เอามาพัฒนาแล้วก็ให้มันเกิดการเรียนรู้แล้วก็สร้างคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจให้เกิดกับเมืองวารินค่ะ
อืม ครับซึ่งก็
ก็เลย
จัดจัดผสมผสานอยู่อยู่ในในวัดนี่แหละเนาะ
แม่นแม่นค่ะอันนี้เป็นเป็นอีหลีเพิ่นเฮ็ดหลายหม้องเด้ค่ะบ่บ่บ่เป็นแค่ในวัด
อ่า
ไอ้มีมีโรงแรมไอ้เวลาวารินห้านส่งสารแล้วก็อีกหลายหม้องอยู่ค่ะกำกำลังสิเฮ็ดไปพร้อมๆกัน
อืม อ่าจะ
ค่ะ
พลิกถือว่าขึ้น
เป็นโครงการใหญ่เลย
อ่าให้วารินชำราบกลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วก็เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้
นะครับ อ่าส่งเสริมการท่องเที่ยว
แม่นค่ะ
อาจารย์ครับนี่คือเดี๋ยวมื้อนี้จะให้อาจารย์อ่าอาจารย์หน่องเนาะพาเบิงลานเทียนลานธรรมวัดผาสุการามจังหวัดอุบลราชธานีมองนี่คือมองหยัง
ไอ้หม้องนี้เราเป็นเฮ็ดเป็นจุดเช็กอินแล้วก็ในอนาคตหม้องนี้นี่สิเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็
อ๋อ อืม
ไอ้ของเรื่องของการเฮ็ดเทียนนำเพราะว่าทางถัดไปด้านนั้นก็สิเป็นโรงเทียนวัดผาสุการาม
อืม ครับหมายถึงว่า
ตอนนี้ช่างเทียนก็กำลังเฮ็ดอยู่
เดี๋ยวหมายถึงว่ามามากับว่าถ่ายรูปตรงนี้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะอันนี้ก็เป็นจุดเช็กอินอันวัดผานี่เพิ่นก็สิมีชื่อเสียงในเรื่องของพระนอนมีเทียนพรรษาแล้วก็มีไอ้ทีมอันแม่ออกนางรำ
อ่า ครับ อืม ครับ
นะคะเพิ่นสามัคคีกันแบบม่วนๆวัดนี้
เนาะนี่ก็มีอ่านิทรรศการนะครับอ่าของวัดผาให้เบิ่งกันนะครับด้านข้างนี่คืองามแท้อาจารย์คือหยังนี่
ค่ะ นี่ค่ะเป็นเป็นแม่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 เพิ่นทำตุงอยู่นี่ค่ะเป็นอันค่ะเป็นทีมวัดผาโดยเฉพาะเลยค่ะเพิ่นอยากผู้ใดอยากได้บุญก็มาซอยเพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะ
นี่หยังก่อ โอตุง บ่ โอ้งาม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 หมายถึงว่ามามานั่งเฮ็ดน้ำเลยเพิ่นสอนแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะมันมานั่งเฮ็ดได้เลยค่ะอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่คะเป็นอบรมเชิงปฏิบัติการตุงใยแมงมุมนี่ค่ะเฮ็ดแล้วเราก็เอาไปแขวนแขวนแล้วเวลามีลมพัดมันก็สิปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกไปจากเรานะ
อ่า อ่า ห่วยอาจารย์น้องนี่บ่ธรรมดาตัวนี่
ก็เป็นความเชื่อของการเฮ็ดตุง
อืม
ค่ะนอกจาก ไอ้ได้พักผ่อนจิตใจและได้บุญนำค่ะ
อ่า
อัปมงคลทั้งหลายก็ให้มันหายไปก็สายลมดีกระดอกกระเดีย
โอ้วัดผาลมรื่นแห้งเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะโอ้ยหมองนี่เด้อค่ะต้องมาตอนแลงๆเพราะว่าสิเป็นอันพาสะท้อนแสงหมองนี่
ฮะ ใส่ ใส่ใส่มองได โอ้นี่เป็นเรื่องแสงบ่
แม่นค่ะสิเป็นลานเรื่องแสง
โอ้
เป็นพระพุทธรูปค่ะเห็นบ่คะ
อุ้ยคือเพี้ยนงามแท้วาดงามเนาะ
โอ้ยต้องมาให้มันมืดๆอีกจักหน่อยเด้อค่ะสิเห็น
โอ้ยอย่ามาเด็กเด้
พื้นพื้นเพิ่นนี่สิเรืองแสงขึ้นมาเบิดเลย
มาผู้เดียวได้บ่
ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีไอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดเทียนอยู่ด้านนู้นกำลังคึกคักกันอยู่เพิ่นเฮ็ดมาเป็นเดือนแล้วเด้ค่ะ
โอ้ โอ้บ่บ่แม่นว่าผู้เดียวตอน ดึกๆแล้วงานเทียนนี่มาโอ้เป็นตาย้านเด้ล่ะ
ได้ ได้ได้ค่ะโอ้เพิ่น
<laughs>
ไอ้เทียนนี่เพิ่นเฮ็ดฮอดตีหนึ่งตีสองเพิ่นก็เฮ็ด
อ๋อมาอยู่มาเบิง
แต่ว่าแต่ว่าบริเวณนี้เพิ่นก็สิเปิดฮอดประมาณสามทุ่ม
ครับ
สามทุ่มก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ
อาจารย์น้องนี่นี่อิหยังนี่ว่าจะมาเป็นวัดอ่ากว่าจะมาเป็น
พญาเทียน
พญาเทียนนะครับ
ก็จากหม้องโรงเทียนนี่เนาะจากบ่มีอิหยังเพิ่นก็
อ๋อ
มาคอยเหมือนกับกว่าสิมาเป็นเทียนเพิ่นก็จะต้องมีพิธีกรรมเด้ค่ะเป็นพิธีกรรมเหมือนขอเฮ็ดเทียน
อืม
แล้วก็จั่งพากันมาปั้นเห็นบ่ครับเป็นปูนโปสเตอร์ทางพู้น
อืม อ่า
ปั้นแล้วก็เอาเทียนไปโอบโอบแล้วก็มาแกะบัดนี้
อืมโอ้อาจารย์
ต้องไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
อาจารย์ อาจารย์นี่คือเทียนแกะสลักเนาะประเภทแกะสลักเป็นเทียนขนาดใหญ่เนาะ
แม่นค่ะเป็นแกะสลัก แล้วก็ต้องต้องใช้ทักษะฝีมือขั้นสูงเลยค่ะตรงนี้
โอ้โห
เห็นบ่คะพญานงพญานาคบ่บ่ได้แกะกันง่ายๆเด้ค่ะ
เออ แมนแมนโอ
อันนี้คือแกะสดเลย
้ ป๊าดโถ
ค่ะ งามแฮง
งามเนาะต้องมาเบิง
สงสัยปีนี้รางวัลสิบ่หนีดอกค่ะวัดผา
อันเราบัดที่นี่อาจารย์น้องเรา ท่าน นักท่องเที่ยวที่มานี่อยากมีส่วนร่วมในการ เฮ็ดเทียนแหน่จังซี่มีมีส่วนร่วมจังได
อันโตโตเฮ็ดเทียนตัวนี้จะค่อนข้างการแกะสลักนี่ค่อนข้างจะเป็นใช้ทักษะสูงเนาะ
อืม
อาจจะเป็นทางช่างเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดแต่ว่าเราสามารถเอามาเป็นกำลังใจมายามมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเทียนได้นะคะ
อืม อ่า หรือผู้ใดอยากจะรอเทียนหรือว่าเป็นอิหยังก็เป็น เป็น
อ๋อจะมีดอกมีจุดให้เฮ็ดเป็นดอกเทียนอยู่ค่ะเอาเทียนมาหล่อเป็นดอกไม้แล้วก็ลอยน้ำค่ะ
เขามีจุดให้ ดอกเทียนเนาะ อืม โอ้งามงามงาม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่อาจารย์น้องขออนุญาตด้วยครับ
ค่ะ ต่อไปเบิ่งไปเบิ่งด้านหน้านี่ค่ะทีมช่างเพิ่นนั่งอยู่นี่ค่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าทางไหนครับ ใส่ใส่ โอ้ โหทางนี้ท่านได้ใส่ลายเนาะ
เป็นตาออนซอนเนาะค่ะ
ทางนี้ท่านได้ใส่ลาย นะครับโอ้โหเพิ่นต้มอยู่หม้องใดเทียนอาจารย์
นี่ดิต้นทั้งหลังนี่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
นั่นกำลังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดช้างอยู่ค่ะตัวนั้นช้างจักหัวก็บ่ฮู้
ใส่ ใส่
ลองนับเบิ่งเด้อค่ะนั่น
อ๋อเสียนเฮ็ดเป็นเป็นช้างแม่นบ่
ค่ะเฮ็ดเป็นเศียรค่ะ
ป้าเอาอาจารย์น้องคือฮู้ว่าเป็นช้าง
ค่ะ เอาก็มีงวงเนาะ
โอ้ โอ้ยตอนแรกเบิ่งบ่ออกเลยเดะนี่
ค่ะ ค่ะนี่เพิ่นกำลังแกะสดๆเลยค่ะนี่
โอ
กำลังแกะสดๆเลย
้ นี่ครับ ป้าดโธ่ อันนี้สร้างนะครับในสร้าง หัวหน้าสร้างเพิ่นอยู่ไสบุล่ะ อยู่ข้างบนบ่
อ๋อนั่นเด้เพิ่นเพิ่นอยู่พู้นหัวหน้าช่างเพิ่นกำลังยุ่งอยู่ตอนนี้
โอ้บ่ โอ้ยเพิ่นกำลังยุ่งอยู่นี่กำลังจะ
ม่วนหลายม่วนหลายส่งกำลังใจไปให้เด้อค่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายเพิ่นกัน ฮะไล่ยังก่อ
โอ้เป็นสินที่มุกจกดาว
แบบใดอาจารย์
เป็นผ้าซิ่นเฮาเด้อันหม่อมเจียงคำใส่นั่น
อ๋อ นี่บ่
มันจะเป็นอย่างนี้แต่ก็คือเอาลายเจ้าฟ้ามาใส่
อ๋อ
ค่ะโอ้ อันนี้เป็นเป็นเทวดาบ่ครับอันนี้
โอ้ มีจักรูปบ่มี โอ้พระอินทร์พระอินทร์เออพระอินทร์พระอินทร์
โอ้ ค่ะ
ว้าได้จันน้องมึงติล่ะ
ค่ะ งามแรงเนาะ
อุ้ย อันซ้อนอันซ้อน นะครับ นี่ โอ้ละเอียดแห้งละเอียดแห้ง
ค่ะ
อืม
ถ้ามาเห็นเบิ่งตั้งแต่มื้อแรกแรกก็สิรู้สึกว่ามหัศจรรย์เนาะ
การ แต่ว่าการขึ้นโค้งยังก็ต้องจังสี่ก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ต้องมี
แม่นค่ะสิเป็นจั่งซี้ก่อนแล้วก็
ปูนโปสเตอร์ปูนโปสเตอร์ก่อน
เป็นเทียนไปโอบ
อ่า
ที่เหลือก็คือต้องใช้ทักษะ
โอ้โห
บ่มีทักษะเฮ็ดบ่ได้เลยค่ะแกะสลักนี่
ครับ อ่า ปาดคัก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  นี่
อืม
โอ้ สวยงามสวยงาม
ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตคุยกับท่าน
เพิ่น
ผู้ดูแลเนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตไม่อาจารย์นะสวัสดีครับท่านขออนุญาตครับ
ค่ะพอเกิด
ครับผม
เออโอ้อัน เอ่อ ตอนนี้เป็นไงครับในส่วนของเนี่ยเทียนเทียนพญาเทียนเฮา
อ่า เทียนเฮานี่ก็แล้วประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ครับ
เพราะว่าเฮาเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบเมษา
ครับ
วันที่สิบเมษาก็รื้อเทียนเก่า รื้อเทียนเก่ามันก็
อืม
ใช้เวลา เคลียร์ทั้งหมดเนี่ยจนฮอดสิ้นเดือนเมษา
ครับ ครับ
เริ่มขึ้นหุ่นแล้วก็ อ่าเอาเทียนโอบ ก็ประมาณเดือนพฤษภา
ครับ
มิถุนายนเริ่มแกะสลักเป็น เขาว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
โอ้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นเทียนขนาดใหญ่นะครับ
ครับ อ่าเทียนเฮาเนี่ยความยาวอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดกว่าเมตร ความกว้างของเฮาอยู่ที่ประมาณสามเมตรกว่า
มือเคลื่อนเทียนเมื่อใดก็ครับท่าน
วันที่เก้าฮะ
วันที่เก้า
วันที่เก้าอ่าหลังจากพระฉันเพลเสร็จเฮาก็สิมีพิธี อ่า สักการะ กับไอ้บอกกล่าวพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเฮาคือพ่อใหญ่พุทธไสยาสน์
ครับ ครับผม
เฮาเฮาสักการะบอกกล่าวเพิ่นเอาเหลือกเอาไส้
ครับ
เสร็จแล้วก็สิฟ้อนถวายเพิ่น
อืม
แล้วเขาสิออกทางประตูเทียน
ครับ
คือประตูตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นประตูเฉพาะของรถต้นเทียนแต่
แต่ก่อนบ่ทันมีเลยครับ
แต่ก่อนออกประตูโขง
ออกบ่ได้ออกยากเนาะ
ออกบ่ได้ล่ะ
ครับผม
ก็เลยเฮ็ดประตูเทียนไว้ตั้งหาก
ครับ
ก็ออกทางประตูเทียนแล้วขึ้นไปทางอ่าแยก ถนนเทศบาลหกตัดกับถนนสายเดช
ครับ
ถนนหมาก แล้วก็ไปตามถนนถนนหมากแล้วไปจอดอ่าล่ำถวายเจ้าพ่อลือกำหานเจ้าแม่แก้วอยู่แยกกกแต่
โอ้ย โอ้
แล้วก็ก็ขึ้นไปทางเทศบาล แล้วก็ขึ้นไปทาง
ครับ
อ่าสาย สายหลักขามสะพานเสรีประชาธิปไตยเขาไปฟ้อนอีกเทื่อนึงอ่าอยู่หน้าดูโฮมก่อน
อืม ครับ
สิขึ้นสะพานเสรีเป็นการอำลาเมืองวาริน
ครับผม โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกครับ
เสร็จแล้วเขาก็ไป ไปจอดอยู่อ่าทุ่งศรีเมืองข้างศาลหลักเมือง
ครับผม
ก็สิฟ้อนถวาย
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
นี่คือไอ้กำหนดการการเคลื่อนย้ายเทียน
อันนี้อันนี้แรงมือใดครับมือใดครับนี่
วันที่เก้าฮะ
วันที่เก้าเนาะพอสิมีแฮสิบกับสิบเอ็ดครับ
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวได้ท่านท่านจริงๆหลายคนคุ้นหน้าท่านแห้งนะครับแต่ก่อนนี่ก็เป็นทางด้านของ อ่าจังหวัดเนาะ
ครับครับผมเป็นปลัดจังหวัดอุบลราชธานีอยู่สามปี
อ่า ครับผม
แล้วก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ปีหนึ่งก็ดูแลเรื่องเทียน
ครับ ครับ
อ่ามาตลอดช่วงโควิดก็ยังต้องดูแลนะฮะเพราะว่าตอนเป็นปลัดจังหวัดคือเป็นเลขาการจัดงานเทียนของจังหวัด
อืม ครับ จังไหนก็ได้มาเบิ่งแย่งซอยทางวัดผาสุการามเนาะครับ
บ้านผมอยู่นี่
โอ
ผมเข้าโรงเรียนปหนึ่งถึงปสี่อยู่โรงเรียนต้องขามนี่
้ ครับผมท่าน
โรงเรียนบันดง บัดตานี่พ่อเกษียณแล้ว อ่าทั้งญาติโยมเพิ่นก็ว่ามาซอยวัดแน่
ครับ
ปฏิเสธบ่ได้ก็เลยเป็นจิตอาสาเก้าศูนย์สี่นั่นนะครับก็เลย
ครับผม
มาอ่าเป็นจิตอาสามาทำงานโดยใจครับ
โอ้ดีหลาย
ปีนี้จะแปลกก็ทุกปีนอกจากเขาจะมีเทียนพญาเทียนเขาแล้วนะครับ
ครับ
อ่าทางหม้อบนเพิ่นก็มาจัดภูมิทัศน์ให้เฮานะครับ
อืม
เช่นมีพัฒนากุฏิเป็นจุดเช็คอิน พัฒนาไอ้หลังมณฑปเฮาเป็นอ่าลานถ้ำลานศิลป์สอง
ครับผม
ไอ้เรื่องแสงเหมือนวัดภูพร้าว
โอ้
นะครับ
ว่างานผมไปเบิ่งมาล่ะครับ
ครับแล้วก็ไปทำไลติ้งวัดผาพระเจ้าใหญ่ไอ้พระเจ้าใหญ่
ครับ
นะครับภาคกลางคืนจะสวยงามเป็นวัดผาทไวไลนะครับ
โอ้
เพราะนั้นท่านมามาได้ทั้งกลางวันแล้วก็ ภาคทไวไลจนถึงสามทุ่มกว่า
โอ้ครับ
นะครับ ก็ <coughs> ครับมีกิจกรรมอยู่ตลอดนะฮะ
ครับ
กิจกรรมนอกจากท่านจะได้ มาสนุกสนานแล้วนะครับ คือเขาจะมีล่ำ ของนั่งคณะนั่งล่ำคนชุมชนเฮาเนี่ยสองรอบแต่ละวันเนี่ย
อืม โอ
คือสี่สิบโม้งเช้ากับบ่ายบ่ายสอง
ครับ
เฮาก็สิแสดงล่ำให้เบิ่งนะครับ แล้วอ่าแล้วก็จะมีกิจกรรมย่อยเช่นเฮามาเฮ็ดดอกเทียนมาเทเทียนวันเกิดหลอมใจนะครับ
อ่า
หรือจะมาเฮ็ด
ครับ
ตุงนะครับหรือมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับผม
นะครับ แล้วก็มามาถ่ายรูปกับเทียนนำกันครับ
ครับมาพบมาพ่อมาเว้ามาจากครับอดีตรองผู้ว่านำก็ได้
ครับผม
อีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้ยบ่ฮู้ชื่อท่าน
ผมเกริกชัยพองแผ้วครับ
ถูกต้องครับผมกับจื้อได้อยู่
ครับผม
<laughs> ขอโทษขออภัยนะครับบ่ได้เอ่ยนามท่านตั้งแต่แรกนะครับเอาเป็นว่า
ครับผม ครับ
เชิญชวนนะครับทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างพญาเทียนนะครับ
ครับผม
ในเทนี้นะครับ
คือ เมือง เมืองวลินเนี่ย เข้าเป็นต้นตำรับของเทียนประเภทแกะสลักโดยสร้างข้ามา
ท่านท่านท่านอัน ถ้าเว่าถึงหนึ่งถึงสามนี่เฮามีหวังแน่บ่ปีนี้ครับ
โอ้ยผม ผมโมหนึ่งกับสอง
โอ้
คือที่สามไม่ต้องคิดแล้ว
อาจารย์อาจารย์น้องปรบมือปรบมือ
อาจารย์น้องละวันหนึ่ง
ครับอ่ะจังไหนเดี๋ยวมือรุ่นผมจะขออนุญาตมามาเบิงมาสัมผัสมาเว้ามาจากกับสร้างเทียนอีกทีหนึ่งเนาะครับท่าน
ครับผม
มื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์หน่องน้ำเด้อขอบคุณครับท่านผู้ชม ขอเชิญชวนนะครับมาเบิงมาแย่งความงามของพญาเทียนอยู่วัดผาสุการามครับสวัสดีครับ